สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวขุนพลคนมักถ่ายอีกแล้วครับท่าน มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการปลูกผักบุ้งจีนครับ การปลูกผักบุ้งจีนกะ แล้วแต่สูตรไผมันเนาะครับพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดจั่งใด มันจั่งสิง่ายสำหรับ การปลูกของเรา สำหรับการปลูกผักบุ้งจีนก็บ่มีขั้นตอนยุ่งยากครับ เริ่มจากเฮาไถ ตากดินไว้ประมาณเจ็ดมื้อนะครับอาทิตย์หนึ่ง หลังจากหันเฮาก็มายกร่องครับพี่น้องยกร่อง ยกร่องคือเฮาสิปลูกมันนี่ล่ะ แล้วก็ หว่าน ขี้ไก่แกบนะครับ ขี้ไก่แกบ เทิงสันร่องเลยนะครับสิเอาหน่อยเอาหลายก็แล้วแต่เฮานะครับงบหลายก็ใส่หลายงบน้อยก็ใส่น้อยนะครับพี่น้อง โหยไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เฮาโหยเสร็จแล้วนะครับพี่น้องเฮาก็ เอา เอ่อ จอบหมุนโรตารี่นะครับ จอบหมุนโรตารี่มาปั่นนะครับ นี่ครับหลังจากที่เฮาโหยเสร็จแล้วมันก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นเฮาก็เอา จอบหมุนมาปั่นนะครับหรือว่าโรตารี่ ใส่รอบเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งห้านะครับปั่นซะก่อนนะครับรอบแรก เพื่อให้ขี้ไก่กับดินนะครับผสมเข้าหากัน บ่าวขุนพลเฮ็ดสองร่องนะครับสำหรับการปลูก ผักบุ้งจีน สองกิโลนะครับ แต่ว่าสิเฮ็ดให้มันห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับพี่น้อง เพื่อง่ายต่อการดูแลรักษานะครับ หลังจากหันก็ปั่นเป็นรอบที่สองนะครับ รอบที่สองนี่ใส่หนึ่งห้าคือเก่าแต่ว่าเป็นรอบ เอ่อห้าร้อยห้าสิบนะครับเพื่อ ให้ดินเฮาซุยกว่ากันนะครับ หลังจากหัน เฮาก็สิมาหยอดเมล็ดนะครับหลังจากที่เฮาปั่นรอบที่สองแล้วนะครับอันนี้เป็นรอบที่สองนะครับพี่น้อง สำหรับเมล็ดพันธุ์นะครับบ่าวขุนพลใส่ตาสอนแดงนะครับ เพราะว่าพันธุ์นี้ เอ่อทนโรคนะครับใหญ่เร็ว หลังจากหันเฮาก็มาหว่านเลยครับพี่น้องบ่าวขุนพลบ่ได้หยอดนะครับ สิหว่าน บางๆบางๆไปนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าไผต้องการหนาต้องการบางก็ หว่าน ตามใจนะครับเลือกเอานะครับพี่น้องแต่ว่าบ่าวขุนพลนี่สิหว่านเปาะ บางๆนะครับสิบ่หว่านหนาเพราะว่ายามมันเกิดมานี่มันสิ ต้นบ่สมบูรณ์นะครับพี่น้อง เราก็ต้องเสียเวลามาถอนถิ่มอีก เราก็หว่านให้มันสุดแปลงนะครับพี่น้อง แปลงนี้ยาวประมาณสี่สิบเมตรครับ บ่าวขุนพลปลูกอยู่ประมาณสี่สิบเมตร หลังจากนั้นเราก็มาใส่จอบหมุนโรตารี่นะครับ ปั่นเพื่อให้เมล็ดพันธุ์ คลุกเข้าเข้ากับดินนะครับ โดยใส่เกียร์หนึ่งโลนะครับ เกียร์หนึ่งโล รอบห้าร้อยห้าสิบนะครับ ค่อยๆปั่นให้ แควจอบหมุนลงไปหาขี้ดินประมาณหนึ่งนิ้วครับ กะเอานะครับพี่น้อง ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เพื่อสิให้เมล็ดพันธุ์เราไปอยู่ทางใต้ดินนะครับ ต้องใช้ ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ถ้าแม่นเราปั่นลึกลง เมล็ดผักบุ้งเราอาจสิบ่เกิดก็ได้นะครับพี่น้อง เราก็ค่อยๆปั่นไปนะครับ เฮ็ดแบบมักง่ายนะครับ ภายในห้านาทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ สิพาพี่น้องเราปลูกผักบุ้งจีนไปขายให้ร้านหมูกระทะ ง่ายๆเลยครับ หลังจากหั่นนะครับเราก็ใส่ สิเป็นฟาง อัดก้อนนะครับ ฟางแห้งก็ได้หรือว่า หญ้าคาก็ได้นะครับ ปกไว้ เพื่อเป็นการรักษาความชื้นนะครับ อันนี้บ่าวขุนพลใส่ ใบตะไคร้นะครับ เพราะว่ามีใบตะไคร้อยู่ข้างๆพอดี พอกบเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ รดน้ำนะครับพี่น้องให้เปียกๆเลย สำหรับการให้น้ำนะครับบ่าวขุนพลใส่สายน้ำหยดนะครับ แต่ว่าหากใส่เข็มไปเจาะนะครับให้มันเป็นสายน้ำพุ่งนะครับ เพื่อให้น้ำมัน ทั่วสม่ำเสมอนะครับ นี่ครับเวลาเราเปิดน้ำมันก็สิได้กระจายทั่วถึงนะครับ เสร็จสิ้นกระบวนการปลูกผักบุ้งจีนนะครับ หลังจากนี้ อีกประมาณ สามถึงสี่ มื้อนะครับ ผักบุ้งเฮาก็สิเริ่มงอกนะครับ บ่าวขุนพลก็สิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งอีกคือเก่านะครับสำหรับผู้ที่สนใจสำหรับคลิปนี้ บ่าวขุนพลขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ คลิปต่อไปสิเป็นหยังนี่ให้ เอฟ ซี เฮาถ้าติดตามนะครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ